กลับมาอีกครั้งกับคอนเทนต์พิเศษในวันนี้ แจกเงินมาเลยแล้วๆว่าสั่น อ่างบ ยี่สิบ บาทซื้ออะไรได้บ้างแต่ละร้านว่าสั่นนี่เจ้ฟ้าสางก็ทำการแจกเงิน ขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อที่พากันเบิ่งจนฮอดล้านวิวขอบคุณขอบคุณ นี่ขอบคุณแฮง ไปเริ่มกันเลยที่ตลาดเจริญศรีวารินชำราบวันนี้เริ่มที่จากเจ้ฟ้าสางก่อนหมู่เลย ไปหอดยางไปข้าวหนึ่งพอแล้วพี่น้องเนี่ยข่อยสิกินวุ้นบักพร้าว เที่ยวก่อนผัวข่อยกินมันกินไปตาแซ่บข่อยสิกินเบิ่งคือกันว่าซั่นก็เลยสั่งไปเลยสองอัน ในงบ ยี่สิบ บาทเนี่ยร้านแรก ยี่สิบ บาทไปแล้ว เรียบร้อย เหลือ สี่สิบ ก็เลยเอาอีก ยี่สิบ บาทนี่มาให้ ก็เลยเหลือ สี่สิบ บาทให้นักศิลปินพเนจรเฮาน้องๆเป็นทุนการศึกษา เอาต่อไปถือเงิน สี่สิบ บาทไปใส่บัดยางไปแล้ว ได้แล้วบ่เอ้ยเอ้ยอันพอท่านถึกใจอยู่ไอ้อันนี้ละนี่ขนมโคกนี่เนี่ยยี่สิบบาทกล่องหนึ่งจัดไปเลย เพิ่นก็ใส่ถุงให้แจ๊บๆเรียบร้อย ได้แล้ว เหลืออยู่ยี่สิบบาทบาทเนี่ย ซื้อหยังดีน้อยี่สิบบาทย่างไปย่างไปแนมหาของกินกันหลายๆพี่น้องจักสิกินหยัง นี่พอแล้วขนมหยังบ่ฮู้เขาเอิ้นหยังบ่จัก อีหยังดอกไอ้ก้อนกลมๆขนมญี่ปุ่นบ่นี่นี่ก้อนสิบห้าบาทเหลือห้าบาทเฮ็ดจังไดบาทที่นี่เหลือห้าบาทไอ้ใส่ได้จักสิเบิดน้อยเฮ็ดจังไดดีวะห้าบาทนี่นี่นี่ นี่ นี่นี่นี่ดีเลย ลูกชิ้นไม้ละห้าบาทเด้อโอ้ใส่เงินเป็นเว้ย จัดเลยซื้อลูกชิ้นไม้หนึ่งว่าซั่น ไม้ละห้าบาทพ่อค้าว่าแต่ว่าลูกชิ้นนี่มีหลายแบบเด้อผู้ใดมักแบบใดก็มากินมาอุดหนุนเพิ่นได้ ตามงบว่าซั่น ได้ไปห้าบาท กินลูกชิ้นไปปึ๊บผัวแย่งกินพร้อมบัดเอ้าเป็นจั่งใดรสชาติแซ่บค่ะจบไปแล้วของเจ มาถึงของบักลุงบัดเนี่ย ถือเงินไปแล้วสิไปซื้อหยังน้อพ่อข้าวโพดบัดเอ้ยไปตะกินแท้นออันข้าวโพดอันจักบาทแม่ค้าอันละเศร้าห้าบาทเพิ่นว่านั่นเกินงบละบัดนี้เอาให้แน่บ่นะเฮ้ยเฮ้ยเกินงบเอ้ยบ่เป็นหยังดอกเศร้าห้าบาทนึงเกินห้าบาทบ่เป็นหยังดอกหมอนี่ลื่นคว่ำคักเว้ยเกินงบไปเอา เนี่ยไปลักของเพิ่นอีกนี่เหลืออยู่จักบาทวะแนมบ่ทัน เกินงบไปห้าบาทเอาจังไดต่อซื้อหยังบาทนี่พ่อข้าวนึงนี่ของโปรดข่อยนี่หนังไก่ หนังไก่นะครับยี่สิบบาท เอาเราก็จัดการให้มีของกินหลายอยู่แต่ว่าเอาแต่หนังไก่ว่าซั่นมักหนังไก่หลายเขย่าบ่บ่เอาครับนี่ครับเอาหลายๆนะครับหามึงสั่งยี่สิบบาทเสียวหลายๆเป็นบ้าบ่เดี๋ยวตบเอาเลยว่าซั่นโอ้ยขอโทษครับไปไปไป เหลืออยู่สามสิบห้าบาท จังไดต่อ ก็เลยไปสั่งปลาตอนละห้าบาทนี่มีปลากับไก่นัดเก็ตไก่แต่ว่าเพิ่นมากินปลาดอลลี่นะก็เลยเอาสามตอน เออใส่เงินเป็นอยู่ซั่นเอาอันผงลาบครับยองๆใส่ให้แน่ว่าซั่นเราก็จัดให้อะพ่อค้าเราก็บ่ขัดเอาจัดให้ เดี๋ยวสิเฮ็ดให้แซ่บๆเลยแล้วว่าสิสั่นให้มันเข้ากันนะคักจ๊อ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 กสั่นสั่นสั่นเทใส่ถุงบัดนี้เทใส่แล้ว ก็สิเอาให้แล้วอ้าวปึ๊บสิบห้าบาทเหลืออยู่ซาวบาท ก็เลยไปซื้อน้ำ น้ำข้างๆกันนั่นแหละแล้วก็เอาอ่ะจัดการให้เออมาเที่ยวนี้ได้กินน้ำบัดนี้นี่เรียบร้อยเลยสิซิมแหน่แม่นบ่ออกหลอดก็บ่แกะโอ้ยแกะแล้วนี่เด้เอาคือดูดมาขึ้นอ่ะข้างล่างหั่นเด้โอ้ยตายแล้วสมองไอ้อ่าชื่นใจอ่ะที่รักไว้ ก็บ่บอกว่าสิให้กินว่าซั่น มาบัดนี้ถึงที่พระเอกมาแล้วนี่มาฮอดคิวนะหำบัดนี้เอาเบิ่งผมก็เลยไปพ้อแพนเค้กนี่ มีหลายแบบครับก้อนละห้าบาทแต่ว่าผมสนใจตัวอันหลายๆแผ่นนี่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 กล่องละยี่สิบเลยก็เลยเอาน้ำจันน้ำจิ้มเป็นน้ำผึ้งเพิ่นว่ามันมีหลายแบบแล้วแต่คนมักก็เลยลองกินน้ำผึ้งมันก่อนนะ แล้วก็เลยจัดการให้เอื้อยใส่เข้าไปยี่สิบบาทมาแล้วเหลือหกสิบบาทผมก็เลยย่างไป ย่างไปแล้วจักสิซื้อหยังของกินก็หลายโพดคิดบ่ออกโอ้ยเนาะจักหิวหยังดอกมาพ้อบาร์บีคิวหมูหิวว่าซั่นแน่ซื้อคือกูแถบัดนี่หมูหิวว่าซั่นเอาก็เลยเอาสองไม้ไม้ละสิบบาท แม่ค้าแล้วก็เลยจัดให้ เจิบใส่ถุงแป๊บจ่ายไปปึ๊บเรียบร้อยไปร้านต่อไปเฮา ถัดมาคราวนึงพ้อนี่ร้านนี่ที่เด็ดเนี่ย หมูปิ้งไม้ละห้าบาทก็มีไก่มีหยังพร้อมแล้วแต่คนมักผมก็เลยเอาหมูปิ้งดีกว่าสี่ไม้เป็นซาวบาท แม่ค้าก็งามงามโอ้ยเนาะเฮ้ยอดเด้อใจว่าซั่นว่าเข้าไป เอาเลยใส่ถุงให้เพิ่นนะจับอ่านี่ค่ะซาวบาทค่ะขอบคุณครับเออ เหลืออีกบาทนี่ซาวบาทเอ้ยซื้อหยังดีวะไปพ้อร้านโรตีบาทเนี่ย อันโรตีนะครับอันจักบาทแล้วว่าอันธรรมดาสิบบาทก็เลยเอามาอันหนึ่งบาทเนี่ยขอบคุณครับเหลือสิบบาทผมคิดออกแล้วเสียหยังผมสิไปซื้อน้ำขาดบ่ได้เลยน้ำเป็นปัจจัยสำคัญในการห่องลงไปไม่ให้มันแค้น จัดการซื้อน้ำมาสิบบาทเรียบร้อยครับพี่น้องไปทำการซิมทำการกินให้พี่น้องเบิ่งบาดนี้เฮานั่งแล้วข้างทางนี่ละบรรยากาศดีเจ๊เอาเลยเจ้าเริ่มก่อนนี่เพิ่นก็นับว่ามีหยังแหน่ลูกชิ้นไม้ลูกชิ้นเป้าพร้อม เริ่มจากขนมครก ยัดเข้าไปอืมจักตอนมึงอ่ะเป็นไดเฮ้ยแซ่บพี่น้องว่าซั่นอันที่สองขนมญี่ปุ่นบัดนี้เขาเอิ้นหยังไดฟุกุบ่ผมก็บ่จักไผฮู้ก็บอกผมแหน่เด้อเอา เจ๊บีออกเบิ่งใส่เป็นไดโอ้โหใส่เต็มๆยัดเข้าไปห่วยเจ้าสิยำได้บ่ล่ะเฮ้ๆแค้นว่าซั่นเอา วุ้นบักพร้าวบัดนี้ ของเจ้เพิ่น จัดไปเจ้เอาจังไดต่อ โอ้ยแซ่บแซ่บอยู่แต่ โอ้ยน้ำบ่มีแค้นเดี๋ยวข่อยสิร้อยน้ำเขานี่ร้อยน้ำผัวข่อยเอ้ยน้ำเฮาได้นั่นอ้อยบ่สนแล้วกินโลดแล้วนี่อ้ายสดชื่นไว้น้ำบ่ได้ซื้อแซ่บๆโอ้ย เพิ่นว่าหัวเตอหัวเตินเอาลงไปบัด หนังไก่เลยเริ่มต้นเลยนี่พลาดบ่ได้อ้อโอ้ยแซ่บแท้น้อเพิ่นซั่นเอาเป็นไดโอ้เยี่ยมไปเลย ข้าวโพดหาเครื่องพร้อมเอาอันที่สองเฮ้ยผ่าแตกเป้านั่นไอ้ยาท่วงที่เราอุตส่าห์ไว้ไปเห็นว่าซั่นเอา กินเข้าไป เป็นไงโอ้ยแซ่บแซ่บอันต่อไปคือปลาคลุกลาบเพิ่นน่ะผงลาบจี๊ดจ๊าดเพิ่นนั่นละ ยัดเข้าไปเป็นไงลุงอืมเดี๋ยวขอรับลึกรสชาติก่อนแต่ก็โอเคอยู่นะ แต่ว่ารวมๆแล้วแซ่บเลยไหม อ่ะปิดท้ายด้วยน้ำ ดูดจูดเข้าไปอ๋อเยี่ยมไปเลยมาถึงที่ของผมบานี่เริ่มจากหมูปิ้งเลยไม้ละห้าบาท ยัดเข้าไป แซ่บพี่น้องแซ่บแซ่บแซ่บร้านนี้แซ่บอีหลีครับแหน่มาหาแย่งเอ้ยของเจ้าของมีก็บ่กินมาหาแย่งผู้อื่นบ่ให้ไม้เดียวก็บ่ให้นะต่อไปบาร์บีคิว นี่ กัดเข้าไปเริ่มจากสับปะรดหวานหวานเปรี้ยวๆแต่ก็อร่อยเนื้อหมู ค่อยๆบรรจงกิน ค่อยๆหีดมัน หีดลงไปยำไปน้ำ โอเคครับรสชาติก็ ถือว่าอร่อยกลมกล่อมแซ่บครับแซ่บอยู่ครับนี่ครับนี่เหนียวนุ่มติดไม้อร่อยมากๆแซ่บอีหลีพี่น้องสุดยอด อ่ะต่อไปอย่างที่สามบ่ละลืมนับเอา อันแพนเค้กจิ้มน้ำผึ้งเฮา จ้ำ นี่จ้ำเบะลงไป ยัดยำโอ้โห หวานโดขึ้นมาเลยพี่น้องสุดยอดอยู่หวานเลยน้ำผึ้งแท้สงสัยเราใส่น้ำตาลหลายโอ้บ่แม่นน้ำผึ้งแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แซ่บครับ มาต่อด้วยโรตีสิบบาทยัดเข้าไปเออแซ่บครับแซ่บแซ่บแซ่บ โรตีสิบบาทนี่แซ่บครับ สุดยอดไปเลยครับอืม น้ำลายแตกเลยโอ้ยเนาะ หิวอีกแล้วได้บัดเนี่ยนี่ยัดครับยังไงพี่น้องยัดเข้าไปนี่กินแบบแซ่บเลย สุดยอด มาต่อด้วยน้ำเปล่าหรือน้ำเปล่าของเรานั่นเองนี่ เรียบร้อยครับจกเข้าไปจับ อายสดชื่นเรียบร้อยภารกิจในมื้อนี้ถือว่าสำเร็จครับร้านละยี่สิบบาทติดตามคลิปหน้านะจ๊ะ